เอาไปก่อนแล้วก็ถึง
จุครับ
ข้างนอก
ครับ สวัสดีพี่น้อง จังไดจ้ามื้อนี้เมนูหยังจ้า
ชูคือเก่าครับพี่น้อง
อืม
สวัสดีครับ
อยู่กับอาจารย์คนเดิม เฮียอยู่เก้าอี้มึงอยู่
จุอีกแล้วครับพี่น้อง
เก้าอี้มึงเก้าอี้อยู่ อืมเนี่ยติดมันนะ
อีกแล้วจุอีกแล้ว มาครับมาครับพี่น้อง
บ่มีตาบ่มีมีแต่อันนี้แล้วเนี่ย ไปล้าง
เอาเศร้าๆนี่แหละครับพี่น้อง
อืม
เออพอดีอะแปะ
เอาแบบมันๆหน่อย อืม
สีคุณลอยไหม
รสรส
ติงนาฬิกานี่เองเราราน
อืมเจียบอกเจีย
เป๊ะ
จีก็แต่มันเจียแต่มือยางก็จะใส่เป็นเกมหน่อย
อืม
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย อยู่กับอาจารย์นี่ครับกับหัวหน้ามักเมียเขาครับ ขอบคุณคนที่เขามาติดตามไหมด้วยครับเด้อพี่น้อง
เก้าโหไป
สลองนี่นี่สลองอัน
เอาวิกฤตบอกให้โน้ตดีละเลย
หนึ่งหนึ่งพันผู้ติดตาม
แต่เอาหุ่นเลย ดุเหนื่อยละ
มามาพี่น้องมา อืม
น่ะ
แต่บ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
แต่บ่ล่ะทีนี้เอ้าจุผักเสียงนี่เอ้า อืม หาไฟมั่ว มามาเด้อพี่น้องเด้อ เอออาจารย์เอา เบียร์น้องคุยคุยคุยน้อง
อืม
น้องน้องหนู ไทยเออละลอ แซ่บเกิน อืม โมจะรีมัว
อยากลื่นเลย อ่า ทางหกบ้าเลยมึง คนรูปนี้พอดีปุ๊บ
อืม มานะพี่น้องมา มาเอเปย อืม อืม อืม
จุจุจุ
แซ่บคือเก่า
แสบบ่ แสบอยู่
โอ้ย บ่ต้องสืบ
เฮ้ย
อืม
เอ้ย
อื
สวัสดีเลยว่ะ
ม อืม
โอ้
ไปอีตรงกันได้จวดอ่ะ
ก็ไอ้
ร้านให้กัน
มันก็จะปล่อย
อืม อืม อืม
คือเป็นวันที่เขากำมันเลย ไปโพสอยู่เลยอยู่กับคลีมลงล่างรุ่งเล่นไม่มีที่หรอก ครีมนะ
คือตะเข้ไม่น่าเล่นเกลือ
เออ เฮ้ย
กี่แล้วกี่นี้
อืม แซ่บแซ่บ ฉลองได้ไหมเนี่ยฉลองอัน หนึ่งซับ อันผู้ติดตามไหมเนี่ย กับอาจารย์ไงกับอาจารย์ครับ
จะพัก
อ้ว
กินน้ำเขากันละ อืม
Đi mua tôi đây đi. Mua kêu ở đây. Mua.
อืม
Thuộc trời xua bỏ hết đã rồi.
นี่ก็อยู่มองกินนั่นได้งั้น
Sợ chết nhỉ.
อื ม มามาพี่น้อง
เอ้ยจะลอยอยู่เนี่ย
โอ้
ว่ามันดังกระหม่อมอะไร
กูนี่แหละจะได้เริ่มโทมเริ่มโทม
โกนเวียกมึงมาได้ยืนไงพี่ชาย
เออเริ่มกระมอมกูเริ่มกระมอมแม่เลยแบบนี้มัน
เกี่ยวเกี่ยว
ก็เลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันนุ่ม
จังไง
เข้าใจ
ไปไอ้ขาดเลยตัดน้ำปีไปรวยจัดแม่
กับ
มันทำแบบแบบปรับไปได้
โอ้แต่กระเด็กใจไงวางเอ้ย เด็กใจไง
สุดยอดพี่น้อง
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม
นี่รู้สิเฮ้ย
อืม
มันจะกับหกสาม
สมใจอยาก
เลือดแซมกินเลยเหรอ
ฮะ
เลือดแซมกินเลย
โอ้ปนอยมันโยเมียนอยู่ก็เต้
คุณจำมัน
โยพอแต่บ้าน
แรงจริงเรื่องเหรอ ไอ้มือป้องน้ำเหรอฮัลโหล
โยจะจะบ้านอ่ะ ทำดาวเตี้ยไอ้ตอนเจ้าขพ่อนะเบาๆ
โอ้ย เออ
ฮบ อ่า
Banyak lihat baik menanya.
จับซะเลยเรียกแตรโอ้ไอ้มันจะง่ายเลย
จะเอา
ก็ความรู้สึกเลยชุดนี้
วิดอล
อ้อย โอ้ไอ้ตา
เหมือนงานพี่น้อง
เกิดธรรมดาฮุบในได้ไงในฮุบมัน
ได้อุยไปนะ
เรียอะไรนะ
อืม เราซื้อมันหน่อยบด อืม เออ
ที่อ้วนต่อข้างหน้าใช่ไหม ใบอ่ะ
แรงเธอกันด้วย
นะ เจเตาอ่ะ
พูดด้วยได้ถ้ามัวลีพอปิดปิด
โรกร่างเธอกันด้วยจะเรื่อง
Kita ngomong tidak.
รักตามกี่เหรอ
Dia tak perlu
เราจะแค่คุยกับมอมบางทีนี่ ตลกยังเลย
Setri atau rengai no
เหมือนเองจะจะบึก
เออ
ดูสิล่ะ
เลย
อันเอาอย่างนั้นไปเจ๊กพอนั่นไป
ระบบ กระมอมมลีมลีฟองอีกเตีย โกนใบเลยว่าเสร็จนอน
มือคนวางเลย
อยู่มามุย
น่าดอ
มาบอก อาบอล อาตูนคือ
มันตัวอะไร
น้องบุรีดำ โดนเลาะลูกกินโอ้ยเอาแนวคือตลอด
เย็นได้หรอ
ตอนเย็นยอกกินสบายเงินจีเทิงนะ
น่ารู้
โดนโดนจับหมดโอเค
อืม
Hello.
จับมือถึงกวงวีอ่ะยางให้ยกไม่เน่าสากี่ส อืมที่บอกว่ายังดอกเจ้าละ
เออ ตัดดีจังเลย อืม คือแบบไม่ต้อง
ไอ้นุ่มนุ่มน้องกล้วยเตอะ
Rồi. Ừ ơi.
คาร์ยา
ขาดอะไร
นุ่มน้องกล้วยเตอะคาร์ยังนาใบนี้แจกเปรียบอ่ะ
ขาดอะไรยังไง
อืม
จะเธอไอ้เด้
ครับกันนอน
โอ้ไอ้นายจ้าเอาขาดไหม
นอนกล้วยใบนี้เปรียบอ่ะ
เออ แซ่บพี่น้องแซ่บ
อะไรไงเนาะ
ใบ
น้ำดัก
มันจริงด้วยมันจะด่าเนี่ย
แต่อย่าดูถูกฝีมือยังด่า ด้วยนะ ฝีมือ ดูถูกฝีมือยังเคยแย่ จัดเลยจัดเลยเลย
มันด่าดองเหรอ ด่าดองกันเนี่ย
เฮ้ยมันมันก็จงโจรสำนักงานพ่อนะจังเขาทับมาป้าอยู่เลย เนี่ยเลี้ยงคนไม่ฝึกงานเนาะ เออสิ้นเดือนเนาะ เปิดฝึกจับเลย
ไปการซ้อมไง
โอ้เจ๊เน่าอ่ะงอมึงผักบอลเนาะ
เงินอะไรค่ะ
จานกินแล้วไปปลูกผักด้วยนะ
โอ้ยไปปลูกผักเลยค่ะเชื่อน นักเอาดำตอนง่ายตรองใหญ่ ดำดำเงยเงย
นี่ไหน ดำหน้า เนี่ยอนุตะโกนสัน
เงย
เออแซ่บพี่น้องแซ่บ
มานี่เรียกตระกูล
พอดีเบสเอาสายจัง
โรยโรยแล้ว
หืม
โรย เดี๋ยวจะกูน่ะ
อืม
ไปละบอลได้จะใช้ด้วย
พอดีเบสเอาสาย
หัวเพื่อนค่ะ
ดอกโล
เวียได้กระสักยังไง
จะใส่ละเอียดเลยโยเชงวีปลาเนี่ยดำตรงข้าง
รู้ไอ้ตระกูล
เราแต่รุ่นเยอะ
รู้ไอ้ตระกูลนะ เราได้ทุกขึ้นเทือนบกเทือนน้ำได้เวีย
ว่าตึกวิโฮตลอดเด้
เวียเทือนบกเทือนน้ำไอ้ตระกูลนะ
ว้า
เส้นน้ำ เคยเรื่องเรา เส้นบกเส้นน้ำตะโกน
โดยสิ่งตึกย่อย โก้ก็บานตึกก็บาน โก้ก็ด้วยเนี่ยโก้เพื่อนน้องตึก
เออ
โอ้ตะโกนดอเลินเลยเนาะ
บาน
จับผู้เดือดเลยก็ได้กัน
ข้างแค่บ้านผมนะ
สิบแปดยี่สิบห้าวัน
แค่นี้
ดอกโทมรอ
เออไปไงวะ
โอ้
อันนี้
ผมละเจียวหอน
ยี่สิบห้าวัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ก็ดำโรงเรียนពីដើមនេះថាតែស្រោចទឹកទៅរងៃរងៃនេះដប់ចងៃថាវាទៀបនេះដកចេញនេះប៉ុណ្ណេះ
เออเดี๋ยวไป
គួនទៅដូចដូចនៅនឹងស្រែងប៉ុណ្ណេះវានេះ
ដាក់ជីដាក់បីដល់ហើយទៅល្អហើយ
ដាក់អូយើងដាក់ทุกอย่างเนาะ
อืม
วิ่งกระปัวเวียงไปไหนล่ะ บวกเวียงกับเลย
บ่บ่บ่ไปเริ่มดอกดอกคือขังเลยมันจะง่ายจะได้ใช่ไหม
เต้มันจะดอกอันนี้กำลังริ้วแล้วเลยเวีย
บากำลังเรียวจะง่ายกรอบเลย
ริ้วโอ้
โอเคสวงเลย
เออ
อร่อยอยู่ปะไหน
ชุบแบบ
ครับ
พูดมันแรง
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
น่าเพลิน
อืม
กาครับ ติดเครื่องมองเลย
แทงหมด
ว่าว่าเข้ากันไงโต ก็เข้ากันอยู่เลย
อืม
อืม อืม ดับหอย
อืม
เราจะดับหอย ใส่รวดบัดนี้
อืม
จวดจานเลยพี่น้อง
อืม
อัดลงไป
ลองแล้ว น้อยยังถึงกับ
เดี๋ยวลง
เอาในสมรมดม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมรมดมไม่ไงรมดมวี นาย
โอ้
ง่ายเย็ด
โอ้ช็อตเด็ดเลยเมื่อกี้ ใจมันยางเนาะ อืมใช่กินที่แสบแล้ว
ต้มแม่งสะดอก
จนเงินทานนี่วะ
มันข้ามเลย
ครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อ